แม่ มองอะไร อยากเก็บก็เก็บไปดิ มองทำไมเนี่ย ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะน้องบิว
ฮัลโหลพี่แอน ฉันโอนเงินไปให้พี่แล้วนะ พี่เห็นยัง
ได้รับแล้วจ้าพี่เอาเงินที่น้องบิวโอนมาให้พี่อ่ะพี่เอาไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อของกินดีๆให้แม่จ้ะ
หืม จริงเหรอพี่แอน ถ้างั้นฉันขอคุยกับแม่หน่อยนะ
อ๋อ ได้สิจ๊ะแป๊บนึงนะ แม่ บิวมันจะคุยด้วยอ่ะ เดี๋ยว แล้วอย่าลืมนะ ที่ฉันสั่งให้พูดอ่ะต้องพูดดีๆเข้าใจไหม
ฮัลโหล บิว เป็นไงบ้างสบายดีไหมลูก
หนูสบายดีค่ะแม่ แม่เป็นยังไงบ้างคะ
เออแม่ แม่สบายดีจ้า เออเงินที่บิวโอนมาน่ะแอนเขาก็ไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆซื้อของอร่อยๆให้แม่กินเยอะแยะหมดเลยลูก
อืมได้ยินแบบเนี้ยหนูค่อยสบายใจหน่อย แม่ หนูขอโทษนะที่หนูไม่มีเวลากลับบ้านไปหาแม่เลยอะพอดีว่าช่วงเนี้ยบริษัทกำลังไปได้สวยเลยอะแม่ งานมันก็เลยยุ่ง
จ้าจ้า
โอ้ย ฮัลโหลบิว บิวไม่ต้องห่วงนะแค่บิวโทรมาเนี่ยแม่ก็ดีใจแล้วแหละ เออบิวงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะแม่แกหิวข้าวแล้วอะ คุยเลยนักหนาเนี่ยน่ารำคาญเฮ้ย ลงไปเก็บต่อสิ นั่งอยู่ทำไมเนี่ย เก็บให้สะอาดด้วยนะแม่อยากเก็บนักอ่ะ มันเสียวะ ลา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  โอ้ยเย็นสบายจังเลยว้า
มีความสุขจังเลยนะแอน มีตังค์ใช้หนี้ใช่แล้วใช่ปะ ไม่ต้องตกใจแล้วก็เอาเอาอย่าเพิ่งตาย ลุกขึ้นมาก่อนมา ลุกขึ้นมา อ่ะ มีตังค์แค่นี้ฉันยัง
เฮีย ฉันยังไม่มีเลยอ่ะพอดีว่า <laughs> ฉันเพิ่งไปเสียพนันมาหมดตัวเลยอ่ะเฮียเฮียรอสิ้นเดือนได้ไหมอ่ะรอให้น้องสาวฉันโอนมาก่อนนะเฮียนะ
ไม่ได้ แกผัดมานานแล้วแอน เดือนที่แล้วอ่ะแกบอกว่าจะใช้ต้นเดือนอ่ะ แล้วพอเดือนเนี้ย แกจะผัดไปสิ้นเดือนอีกเหรอ ฉันไม่ใช่คนใจดีขนาดนั้นนะแอน
อะไรวะเฮีย ก็คนบอกว่าไม่มีไงวะจะอะไรนักหนาวะเนี่ย
นี่แกกล้าขึ้นเสียงกันเหรอ
อย่า เอ็งอย่าทำอะไรมันเลยป้าขอละ
ป้าจะมาปกป้องมันทำไมเนี่ยมันไม่ใช่ลูกป้านะหลบไป
ไม่ ถ้าเอ็งจะตบมันอะเอ็งตบป้านี้
โถ่ป้า โอเค ถ้าเห็นแกป้านะ ส่วนแกฉันให้เวลาแกสามวันนะ ถ้าแกหาเงินมาใช้หนี้ฉันไม่ได้อะ เตรียมตัวโทรจองศาลาวัดได้เลยแกไม่รอดแน่
เป็นอะไรไม่รู้เจ็บตรงไหนไหม
โอ้ย ไม่ต้องมายุ่งแม่น่ารำคาญ เฮ้ย เอาไงดีวะ ต้องหาเงินมาใช้หนี้ไอ้เสียนั่นน่ะภายในสามวัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้เงินมาเนี่ย สงสัยเราได้ไปนอนศาลาวัดจริงๆแน่เลยว่ะทำไงดีวะ เฮ้ย ไม่ออกเว้ย เฮ้ย จริงด้วย โทรบอกยายบิวไงโทรหายายบิวดีกว่า ฮัลโหลบิว
ฮัลโหลพี่แอน มีอะไรหรือเปล่าพี่
เออบิวคือพี่อยากจะขอเงินบิวหน่อยอ่ะห้าหมื่นอ่ะ แม่ไม่สบายพี่จะพาแม่ไปหาหมออ่ะ เออแต่ว่าเงินที่บิวให้มามันไม่พออ่ะ
อะไรนะพี่แอน แม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันเหรอ ได้พี่ เดี๋ยวฉันรีบโอนไปเลย
จ้าจ้า เฮ้ย เงินเข้าจริงๆด้วยอ่ะห้าหมื่นโอ้ยคุยแค่นาทีเดียวก็มีเงินเด้งเข้ามาแล้ว รู้เงี้ยน่าจะขอยายบิวสักแสนหนึ่งเนาะ เอ้ย แบบนี้ก็ต้องฉลองดิวะ อุ้ย สบายเลยเราต่อยอดได้อีกเยอะเลยเนี่ย
ดับเบิล เดี๋ยวกลับรถเลยนะฉันจะกลับไปปทุมจะไปหาแม่ที่สามโคกอ่ะ
เอ้า แล้วประชุมวันนี้ล่ะครับ
อืม เดี๋ยวฉันเลื่อนเองยังไงอ่ะแม่ก็สำคัญกว่าอยู่แล้ว
ครับผม
แอน แม่หิวข้าวอ่ะ ขอข้าวแม่กินหน่อยสิ
โอ้ยน่ารำคาญแม่ตักเองเลยข้าวเนี่ยอยู่เนี่ยตักเอา
เออ ขอกุ้งแม่บ้างดิ แอน นี่มันเปลือกกุ้งนี่ลูก
เอ้า ก็ใช่ไงแม่เห็นเป็นไรอ่ะจะกินไม่กินฮะ ไปนั่งเลยตรงนู้นเลยไป รำคาญ อืม อร่อยไหมเนี่ย อืม อ่ะแม่ ไม่กินอ่ะ ของดีๆนะเนี่ย
ดับเบิลเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะแล้วก็จอดหน้าซอยนี่แหละ
ครับผม
แม่
เอาแม่เอาไป
แม่
บิว
บิว บิวมาเยี่ยมแม่เหรอลูก
นี่มันอะไรกันพี่แอน ไหนพี่บอกว่าแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันไง แล้วนี่ พี่ให้แม่ฉันกินอะไรอ่ะพี่ทำแบบนี้กับแม่ได้ไงพี่บอกว่าแม่กินอิ่มนอนหลับทุกคืนพี่ทำแบบนี้กับแม่ฉันได้ยังไงอ่ะ
เออบิว มันไม่ได้เป็นอย่างที่บิวเห็นนะ
ไม่ได้เป็นแบบที่ฉันเห็นงั้นเหรอ พี่ให้แม่ฉันกินเปลือกกุ้งกับหัวกุ้งกับข้าวเนี่ยนะ อ๋อส่วนตัวเองนั่งกินกุ้งเผาด้วยเงินที่ฉันส่งให้แม่เนี่ยนะ นางลูกอกตัญญู
เนี่ย จะมาโทษฉันฝ่ายเดียวได้ไง แกเองไม่ใช่เหรอที่ไม่ดูแลแม่ปล่อยให้ฉันดูแลแม่คนเดียวอะ
ใครบอกว่าฉันทิ้งแม่ พี่รู้ปะ ทำไมแม่ถึงยังอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าพี่นั่นแหละ แม่ แม่ส่งฉันแค่นี้จ้ะเดี๋ยวฉันเดินไปเอง แม่แน่ใจนะว่าจะไม่ไปอยู่กับฉันที่กรุงเทพ
แม่แก่แล้ว ให้แม่อยู่ที่นี่เถอะนะลูกนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าแม่ไปแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครดูแลแอนมัน
แม่อะ พี่แอนเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สักหน่อยแม่ลืมไปแล้วเหรอว่าเขาเป็นลูกติดพ่อ
แม่รู้ แต่แม่สัญญากับพ่อเขาไว้ก่อนตายน่ะ ว่าแม่จะดูแลแอน รักแอนให้เหมือนลูกตัวเองอ่ะ แม่ไม่อยากผิดสัญญาตอนแก่
แม่พี่แอนอ่ะเขาโตแล้วนะเขาดูแลตัวเองได้แล้ว
ให้แม่อยู่ที่นี่เถอะนะลูกนะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ บ้านหลังเนี้ย แม่กับพ่อก็เป็นคนซื้อด้วยกัน แม่ไม่อยากทิ้งมันไปนะลูก
อ่ะอ่ะแม่ดื้อจริงๆเลยถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะส่งเงินมาให้แม่นะถ้าแม่อยากได้อะไรอ่ะก็บอกฉันนะ
แม่ไม่อยากได้อะไรหรอก เพียงแค่ลูกมาเยี่ยมแม่บ่อยๆก็พอแล้วจ้ะ <laughs> โชคดีนะลูกนะ
จ้ะไปนะแม่
จ้ะ
แล้วไง ฉันไม่ได้บังคับสักหน่อย
ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่สำนึกอีกเหรอ พี่แอนพี่คืนเงินฉันมาทุกบาททุกสตางค์เลยนะ
ไม่มีหรอกเงินอ่ะ ฉันเอาไป ใช้หนี้พนันหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ นี่พี่เป็นหนี้พนันเหรองั้นแสดงว่าที่ผ่านมาที่ฉันโอนเงินให้อ่ะ พี่เอาไปเล่นพนันหมดเลย แล้วพี่ก็ให้แม่ฉันกินของพวกนี้นะนะ
บิว ใจเย็นๆลูก
หนูไม่เย็นแล้วแม่พอกันที ต่อไปเนี้ย แม่ไปอยู่กับหนูที่กรุงเทพนะจ๊ะ ส่วนบ้านหลังเนี้ยหนูก็จะขายทิ้งด้วย
แกจะขายได้ไง ขายแล้วฉันจะไปอยู่ไหนฮะ ขายไม่ได้
นั่นมันก็เรื่องของพี่ พี่อ่ะเป็นปิงดูดเลือดดูดเนื้อแม่มานานมากพอแล้ว พี่โตพอที่จะดูแลตัวเองแล้ว ต่อไปเนี้ยพี่ก็ใช้ชีวิตของตัวเองแล้วกัน
บิว
แม่ หนูขอแล้วนะแม่ ถ้าแม่ไม่ทำเพื่อตัวเองอ่ะ แม่ก็ทำเพื่อหนู ลูกแท้ๆของแม่นะ พี่แอนอ่ะเขาทำร้ายแม่มามากพอแล้ว
แม่ แม่อย่าขายบ้านเลยนะนะ ถ้าแม่ขายบ้านไปฉันก็ไม่มีที่อยู่แม่สงสารฉันเถอะนะนะนะ
สงสารงั้นเหรอ แล้วที่พี่ทำกับแม่ฉันอะ คนที่มีพระคุณกับพี่อะพี่เคยสงสารบ้างปะ ที่แม่ฉันดีกับพี่อะมันก็ดีขนาดไหนแล้ว เราไปกันเถอะแม่
ไม่นะ แม่ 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 ไม่นะ แม่ แม่จะขายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะแม่
คุณแม่คะ คุณแม่ดูเค้กสิครับ น่ากินมากเลยอ่ะ คุณแม่ลองชิมหน่อยนะคะ คุณแม่ หนูรู้นะคะว่าคุณแม่ไม่ค่อยชอบหนู แต่หนูก็แค่อยากทำตัวเป็นลูกสะใภ้ที่ดีบ้างอะค่ะ เค้กเนี่ยหนูขับรถไปซื้อตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ต่อคิวนานมากเลยอะค่ะ
แม่ก็ไม่ใช่แม่ผัวใจร้ายเหมือนในละครหรอกนะ เธอมาดีอ่ะแม่ก็ดีด้วย อุ๊ย
เออ เป็นอะไรคะคุณแม่
ฉันปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำน่ะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเพิ่งเข้าห้องน้ำไปเองนะคะ
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ เข้าห้องน้ำบ่อย เธอรอฉันเดี๋ยวนะ
อีแก่บ้าลีลาอยู่ได้
คุณตั้มรักคนผิด ไม่น่าไปหลงคารมยายคนนี้เลย
เฮ้ย หรือว่า อีแก่มันจะรู้วะว่า มียาพิษอยู่ในเค้กอ่ะ อีนี่มันยิ่งฉลาดฉลาดอยู่ด้วย เอาไงดีอ่ะ เฮ้ย หรือว่าเราฉีดยาพิษลงในชาด้วยดี ถ้ามันไม่กินเค้กมันก็ต้องกินชาอยู่ดี
ตายแล้วคราวนี้จะช่วยคุณนายยังไงดีล่ะ
เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วเหรอคะคุณแม่ มาค่ะ ดื่มชาดีกว่านะคะคุณแม่รู้ไหมคะชาเนี้ยราคาแพงมากเลยค่ะแล้วรสชาติเนี่ยก็หอมหวานมากๆหนูว่าถูกใจคุณแม่แน่ๆเอาเลยค่ะ
คุณนายคะ
เอะอะโวยวายอะไรฮะฝัน
ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะคุณแม่ดื่มชาดีกว่านะคะ
คุณตั้มกลับมาแล้วค่ะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอครับสาวๆ หุย กินเค้กอยู่เหรอครับ โหน่ากินเชียว
กินกับแม่ไม่ลูก เค้กพวกเนี้ยบิวก็อุตส่าห์ขับรถออกไปซื้อให้แม่ตั้งแต่เช้าเลยนะท่าทางอร่อยเชียว
งั้นตั้มไม่เกรงใจนะครับแม่
ตั้มคะเอ่อจะไปแย่งแม่ทำไมล่ะคะกินของบิวดีกว่าค่ะอืมนี่ค่ะ
โอเคจ้ะ
คุณตั้มคะ
มีมีอะไรฝัน
เออคือคุณตั้มกลับมาคุณตั้มยังไม่ได้ล้างมือเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตั้มก็เอาเชื้อโรคมาติดคุณนายกับคุณผู้หญิงหรอกค่ะ
ใช่ลืมเลยงั้นเดี๋ยวตั้มไปล้างมือก่อนนะครับแม่
เชิญค่ะ
เอ้ยคุณแม่คะงั้นเราไม่ต้องรอตั้มหรอกค่ะมากินเค้กอร่อยอร่อยดีกว่านะคะ นะคะ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะคุณตั้ม ฉันมีเรื่องอะไรจะบอกคุณตั้มค่ะ
อะไรอ่ะฝัน
คุณบิวค่ะ คุณบิวฉีดอะไรไม่รู้ลงไปในจานเค้กกับแก้วน้ำชาของคุณนายค่ะ
นี่ฝัน ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนของคุณแม่เนี่ยแล้วก็อยู่บ้านนี้มานานแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอจะใส่ร้ายคุณผู้หญิงของบ้านนี้ได้นะ
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายคุณผู้หญิงนะคะ คุณตั้มต้องเชื่อฉันนะคะฉันไม่ได้โกหกจริงๆค่ะฉันสาบานได้เลยค่ะ
นี่ฝันพอได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอนะแต่ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ย ฉันคงต้องไล่เธอออก
อืมอร่อยจริงด้วย
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
บิวเธอเป็นอะไรของเธออะ
ทำไมแกกินแล้วไม่เป็นอะไรอ่ะ
บิวเธอเป็นอะไรของเธอช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ตามฝันช่วยด้วยบิวบิว ช่วยด้วย
เฮ้ย เสียงแม่นี่ เกิดอะไรขึ้นฝัน
เออคือ
บิวบิว
บิว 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 นี่ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
ที่รักที่รักช่วยฉันด้วยค่ะ แม่คุณกับนางฝันน่ะมันวางยาพิษฉันค่ะมันเอายาพิษใส่ไปในเค้กพวกมันจะทำร้ายฉันค่ะ
บิว คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณโดนยาพิษ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่ายาพิษเนี่ยอยู่ในเค้ก
เงียบแบบเนี้ยก็เพราะเธอเป็นคนฉีดยาพิษใส่เค้กให้ฉันกินนะ ดีนะที่ฝันมันเห็นเสียก่อนและสลับเค้กกลายเป็นเธอที่โดนพิษซะเอง
บิว ผมรู้นะครับว่าคุณกับแม่เนี่ยไม่ชอบกัน แต่ไม่คิดนะครับว่าจะเล่นกันถึงชีวิตขนาดนี้
ตั้มคะฉัน ฉันขอโทษนะคะฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
ที่ผมพาคุณมาล้างท้องที่โรงพยาบาลเนี่ย ถือว่าเป็นการทำหน้าที่สามีครั้งสุดท้ายนะบิว
ครั้งสุดท้าย
ใช่ เพราะคุณมันเลวเกินกว่าที่ผมจะอยู่ด้วยได้บิวผมจะขอหย่ากับคุณ
เฮ้ย ไม่นะคะตั้ม
ฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุดคนเร็วๆอย่างเธอน่ะไม่สมควรที่จะปล่อยให้ลอยนวลคราวนี้แหละเธอได้นอนคุกยาวแน่
มาเอาตัวไปได้เลยครับคุณตำรวจ
ตั้มคะคุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะฉันเป็นเมียคุณนะ
ต่อไปนี้เราสองคนไม่ใช่ผัวเมียกันแล้วบิว เชิญเลยครับคุณตำรวจมาเอาตัวไปได้เลยครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ ไปครับ
โอ๊ยไป ไป โอ๊ย
นี่คือคำขอบคุณจากฉัน รับไปสิ
ขอบคุณนะคะ
ฉันขอโทษนะ ที่พูดจาไม่ดีกับเธออะ ฉันมันโง่เองแหละ ยกโทษให้ฉันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณนายกับคุณผู้ชายมีบุญคุณกับฉันมาก มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ ที่จะต้องตอบแทนบุญคุณคุณนายกับคุณผู้ชายค่ะ